สวัสดีค่ะ พวกเราคณะครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาจังหวัดระยอง ครูรัตนาสวัสดีครูมดค่ะ
คุณครูศิริรัตน์จันทาครูเล็กค่ะ
ครูสุภาวดีขาวผ่องครูอีทค่ะ
ครูอัญชลี กล้าจันเพชร ครูตุ๊กตาค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขยันเหลือเจ้ามดน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับมดและท่าทางประกอบเพลงมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เอามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะท่าแรกนะคะ นักเรียนทำตามครูนะคะท่าแรกมันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซง มีระเบียบวินัย เรียงเป็นแถวยาวขนข้าวของกันไป ขนมชิ้นใหญ่ ขนไปไว้ในรัง A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว เป็นไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหม งั้นเรามาเต้นพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมหรือยัง เพลงมาเลยค่ะ
มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซงมีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N อันนั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N อันนั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซงมีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N อันนั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว
เป็นไงคะเด็กๆ เต้นตามครูได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ถ้าคนไหนยังเต้นไม่ได้ อย่าลืมฝึกซ้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ กิจกรรมต่อไปพบกับครูจ๊ะและครูกบในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ส่วนวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย